สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการทำผ้ารองข้อศอกและฝ่ามือนะคะ ผ้าจะเป็นผ้าเนื้อนิ่มค่ะ เบาสบาย เป็นผ้าเนื้อสาลูนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผ้าอ้อมเด็กค่ะ เวลาเราทำงานช่างเย็บผ้าหรือว่าอาชีพไหนๆก็ตาม ผิวเนื้อเราถ้าสัมผัสกับของแข็งจะทำให้เป็นรอยคล้ำสีดำนะคะ ผ้าที่เย็บจะช่วยกันรองไว้อีกหนึ่งชั้นค่ะ เวลาที่เราวางของลงที่บนโต๊ะหรือว่าของแข็งๆ ผ้าจะช่วยซับให้เราไม่เจ็บด้วยค่ะ เวลาที่เราสวมเสื้อแขนสั้นนะคะ เราจะใส่ปลอกข้อมือแล้วก็ศอกไว้ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเวลาเราขยับผ้าจะรองข้อศอกเรานะคะ หากเรานำผ้าที่เป็นลูกไม้แล้วเรามาเย็บแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับสวมข้อมือ แล้วเราสวมเสื้อแขนยาวทับปิด ก็จะเป็นระบายแขนเสื้อค่ะ เป็นแฟชั่นอีกแบบหนึ่งนะคะ หน้าหนาวเราก็ทำผ้าให้ยาวกว่านี้ค่ะ เอาไว้คลุมมือเวลาอากาศเย็นนะคะ หรือว่าหากเราจะขับมอเตอร์ไซค์เราก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ เนื้อผ้าจะคลุมมือเราไม่ให้โดนแดดค่ะ ผ้าที่ตัดจะเป็นผ้าสันทบนะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เซนค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ สิบแปด เซนนะคะตัดริมปลายผ้าออกหนึ่งด้านค่ะ หากผ้าเป็นผ้าลายเราจะต้องดูลายผ้าด้วยนะคะว่าลายไหนด้านบนและด้านล่าง ด้านไหนเป็นด้านนอกและด้านในค่ะ การตัดริมผ้าออกหนึ่งเซนเวลาที่เราพับยางยืดตะเข็บจะไม่หนานะคะ เราจะไม่พับรวมกันทั้งสองชิ้นค่ะเทคนิคนี้นำไปทำกับกางเกงขาสั้นที่เราเย็บเอวยางยืดหรือจะเป็นงานที่เราทำเกี่ยวกับยางยืดได้ค่ะ ความหนาของผ้าสองชั้นจะช่วยได้เยอะค่ะ ผ้าเป็นผ้าเนื้อบาง เนื้อจะหลุดรุ่ยง่ายนะคะ เราจะเดินตะเข็บสองข้างค่ะ กันไม่ให้ตะเข็บผ้ารุ่ยค่ะ ตีนผีจะเป็นตีนผีขาเดียวเดินซิปนะคะ หากเราเดินยางยืดเมื่อไหร่ เราจะต้องเปลี่ยนตีนผีเป็นยางยืด เวลาที่เราเดินยางยืดจะเดินง่ายขึ้นค่ะ เส้นจะชิดกับเส้นที่เป็นยางยืดค่ะ เลื่อนแผ่นล่างลงนะคะ จับผ้าเลื่อนลงค่ะ แล้วเราก็พับตะเข็บให้ชิดกับเส้นยางยืดนะคะ ตีนผีขาเดียวเวลาที่เราเดินจะชิดเส้นยางยืดค่ะ พอทำออกมาแล้วตะเข็บผ้าจะสวยค่ะ ค่อยๆขยับผ้าลงนะคะ เวลาที่เราพับตะเข็บลงมา เนื้อผ้าจะไม่หนาค่ะ หากเรามีผ้าเนื้อที่เป็นนุ่มๆเบาๆ สามารถนำมาทำได้นะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ผ้าหนาและเนื้อสากค่ะ รูดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเย็บผ้า ข้อมือเราจะถูกับพื้นจักรนะคะ ส่วนข้อศอกเราก็เลื่อนขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ